สวัสดีค่ะ บอร์ดเกมไนท์ How to Play วันนี้แชมพูขอเสนอเกมชื่อว่า Cheating Moth หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือแมลงเม่าจอมโกงค่ะ เกมนี้ค่ะ ถูกแปลและจัดจำหน่ายโดยลานละเล่น เล่นได้ตั้งแต่ 3-5 คน เหมาะสำหรับผู้เล่นอายุ 14 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 15-25 นาทีค่ะ โดยเป้าหมายในการเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะ ผู้เล่นจะต้องแอบเนียนทิ้งการ์ดยังไงก็ได้ ให้หมดมือค่ะ ใครหมดมือก่อนก็ชนะค่ะ เรามาดูวิธีการ set up กันดีกว่าค่ะ เริ่มมาค่ะ แจกการ์ดสีเขียวผู้พิทักษ์ใบนี้ให้กับผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดค่ะ ต่อมาค่ะ สับกองการ์ดแจกให้ผู้เล่นคนละทั้งหมด 8 ใบค่ะ ให้ผู้เล่นแต่ละคนค่ะ หยิบการ์ดในมือ ถือไว้แล้วก็เป็นความลับอย่าให้ใครเห็นค่ะ หยิบการ์ดใบบนสุดค่ะ เปิดออกมาลงกองทิ้งค่ะ การ์ดใบนี้ไม่จำเป็นต้องสนความสามารถค่ะ แต่ว่าสนใจตัวเลขอย่างเดียวก็พอ set up ก็ประมาณนี้ค่ะ เราไปดูวิธีการเล่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ วิธีการเล่นค่ะ คือผลัดกันลงการ์ด โดยเริ่มจากผู้เล่นที่มีการ์ดผู้พิทักษ์สีเขียวใบนี้อยู่ในมือค่ะ วิธีการเล่นการ์ดก็คือ ลงการ์ดที่มีตัวเลขมากกว่าหรือน้อยกว่า 1จำนวนค่ะ ของการ์ดที่ลงไปบนกองทิ้งก่อนหน้าค่ะ อย่างสมมติว่ากองทิ้งตอนนี้ค่ะของเราเป็นเลข 3 เลขที่เราสามารถทิ้งได้ก็จะเป็น 2 กับ 4 ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากองทิ้งค่ะเป็นเลข 1 หรือเลข 5 เนี่ยก็จะพิเศษกว่าใบอื่นหน่อยตรงที่ว่าถ้ากองทิ้งเป็น 5 เราสามารถลง 1 ได้ด้วยเป็น 1 หรือ 4 หรือว่าถ้ากองทิ้งเป็น 1 เนี่ยก็สามารถลงเลข 5 หรือว่า 2 ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าในมือผู้เล่นไม่สามารถเล่นการ์ดได้ ก็จะต้องทำการจั่วแล้วก็ข้ามไป turn คนต่อไปแทนค่ะ เรามาดูวิธีการโกงเกมนี้กันดีกว่าค่ะ ชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าแมลงเม่าจอมโกง ดังนั้นทุกคนสามารถโกงในเกมนี้ได้ค่ะ วิธีการโกงก็ไม่ยากเลย ก็แค่แอบทิ้งการ์ดยังไงก็ได้ให้เนียนที่สุดค่ะ ทิ้งได้ทีละ1ใบเท่านั้นนะ แล้วก็มีกฎอีกอย่างหนึ่งก็คือมือเนี่ยยังจะต้องอยู่บนโต๊ะด้วย แต่เวลาทิ้งค่ะ เราจะสามารถทิ้ง เราอาจจะทิ้งแบบ อย่างนี้อย่างนี้ผ่านไหล่ค่ะ หรือว่าแอบเอาไปซ่อนหรืออะไรก็ได้ อย่าให้คนที่เป็นผู้พิทักษ์เนี่ยจับได้ ถ้าโดนจับได้ขึ้นมา เราก็จะกลายเป็นผู้พิทักษ์แทนค่ะ โดยการ์ดใบเนี่ยก็จะถูกส่งต่อมาให้เรา แล้วก็คนที่เคยเป็นผู้พิทักษ์เนี่ยก็จะต้องเอาการ์ดหนึ่งใบในมือเขาเอามาให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่มีผู้เล่นโดนผู้พิทักษ์จับได้ค่ะ คนที่เหลือไม่สามารถทำการโกงในช่วงชุลมุนตอนนั้นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติเหลือการ์ดในมือแค่ใบเดียวเนี่ยใบนี้จะไม่สามารถทำการโกงได้นะคะ จะต้องเล่นตามปกติเท่านั้นค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีการ์ดผู้พิทักษ์อยู่ในมือนะคะ ว่าจะต้องซื่อสัตย์ค่ะ แล้วก็ห้ามทำการโกงเด็ดขาดในระหว่างการเล่นค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คอยสอดส่องดูแลแล้วเจอคนที่ทำการโกงก็สามารถชี้ไปได้เลยค่ะว่าให้เห็นนะเกมก็จะหยุดลงค่ะ แล้วเราก็จะมา ทำการแลกเปลี่ยนการ์ดกันอย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติจับตัวผิดคนที่เราจับตัวเนี่ยไม่ได้โกง ก็จะต้องหยิบการ์ดเพิ่ม1ใบแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์ต่อไปค่ะ นอกจากการ์ดผู้พิทักษ์แล้วค่ะ ยังมีการ์ดพิเศษอื่นๆด้วยค่ะอย่างเช่นใบนี้ค่ะ ใบนี้ชื่อว่าแมลงเม่าจอมโกงค่ะ การ์ดใบนี้จะมีแค่ผู้พิทักษ์คนเดียวที่สามารถเล่นการ์ดตามปกติได้ ส่วนคนอื่นๆที่เหลือจะต้องทำการโกงเท่านั้นไม่สามารถลงการ์ดนี้ตามปกติได้ค่ะ การ์ดใบนี้ค่ะ ไม่สามารถเอาไปให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ ส่วนการ์ดที่เหลือค่ะ เป็นการ์ด action ที่ผู้เล่นทุกคนสามารถลงเล่นการ์ดได้ตามปกติเลยเริ่มจากการ์ดแมงมุมค่ะ การ์ดแมงมุมค่ะ เมื่อลงการ์ดไปแล้ว เราสามารถทำการให้การ์ดหนึ่งใบในมือเรากับผู้เล่นคนไหนก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ การ์ดแมลงสาบเมื่อมีคนเล่นการ์ดใบนี้ค่ะ ให้ทุกคนแย่งกันลงเลขที่ตรงกับการ์ดแมลงสาบที่ถูกลงไปค่ะ ใครลงได้ก่อนก็ได้เป็นคนลงการ์ดแค่คนเดียวค่ะ ต่อมาค่ะ การ์ดใบนี้คือการ์ดมดค่ะ การ์ดมดเนี่ยเมื่อมีคนลงมาแล้ว ทุกคนค่ะจะต้องทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองทิ้ง ยกเว้นคนที่เป็นคนลงการ์ดไม่จำเป็นต้องจั่วค่ะ ส่วนการ์ดใบสุดท้ายค่ะ คือการ์ดยุง การ์ดใบนี้ค่ะ เมื่อโดนลงแล้ว ทุกคนจะต้องรุมแย่งกันตบการ์ดยุงค่ะ คนที่ตบการ์ดยุงเป็นคนสุดท้าย จะถูกลงโทษโดยการรับการ์ดหนึ่งใบจากผู้เล่นทุกคนมาไว้ในมือค่ะ เมื่อกองจั่วหมดค่ะ ให้ผู้เล่นนำการ์ดทั้งหมดในกองทิ้งมาสับใหม่เป็นกองจั่วค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้เล่นการ์ดหมดมือ ถือว่าจบรอบค่ะ เรามาดูวิธีการนับคะแนนตอนจบรอบกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากการ์ดธรรมดาที่ไม่มีความสามารถพิเศษใดๆค่ะ การ์ดใบนี้จะติดลบ1แต้มต่อใบค่ะ ต่อมาค่ะ การ์ด action ที่มีความสามารถพิเศษการ์ดพวกนี้ค่ะจะติดลบ5แต้มต่อใบค่ะ สุดท้ายคนที่ยังเหลือมาการ์ดแมลงเม่าจอมโกงอยู่ในมือค่ะ การ์ดใบนี้จะติดลบ10แต้มต่อใบค่ะ เมื่อทำการนับคะแนนจบรอบเสร็จแล้ว เราจะเริ่ม turn ต่อไปด้วยการให้คนทางซ้ายมือของผู้ที่เป็นผู้พิทักษ์คนแรกในรอบนั้น ได้เป็นผู้พิทักษ์คนต่อไปค่ะ เกมนี้ค่ะจะจบเมื่อผู้เล่นทุกคนได้เป็นผู้เล่นคนแรกแล้ว หมายความว่าเกมนี้ค่ะ ถ้าสมมติเล่น 5 คนก็จะเล่นทั้งหมด 5 รอบ เล่น 4 คนก็จะเล่นทั้งหมด 4 รอบแบบนี้ค่ะ ตอนจบเกมค่ะ ก็คือคนที่มีคะแนนติดลบน้อยที่สุดจะเป็นคนที่ชนะไปค่ะ และนี่คือทั้งหมดของเกม Cheating Moth แมลงเม่าจอมโกงค่ะ เป็นเกมที่เหมาะกับการปาร์ตี้มาก ๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้แชมพูและบอร์ดเกมไนท์ How to Play ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย